ครับก็ขอสวัสดียามเช้าครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับผมเจ้าทุเรียนโอโซน เริ่มสุกทยอยสุกกันลงมาครับลูกนี้บอกตรงๆว่าตกครับผมเป็นทุเรียนอินทรีย์โอโซนปลอดสารเราจริงๆนะครับผมที่เห็นอยู่ป้ายอยู่นี่ครับคือป้าย M100 ไว้ให้ท่านลูกค้าเรานะครับผมเพื่อกระชับ ให้สุกไวขึ้นมานิดนึงแล้วก็เติมสีเติมสันลงไปหน่อยนึงนะครับผมอันนี้ M100 ที่เราทานกันอยู่นะครับไม่มีผลกระทบใดๆทั้งสิ้นนะครับผมอ่ะอันนี้มาให้เปิดโชว์ที่ ลูกใหญ่ๆไซส์โตๆเรานะครับลูกนี้ประมาณ6 โลเนาะ เปิดให้ดูนะครับผม เป็นยังไงค่อยๆง้างเข้าออกมาเป็นไงครับ ประมาณนี้นะครับผมเปลือกบางเลยนะครับผม เปลือกบางเชฟเลยนะครับผม เนื้อแห้งเนื้อแห้งเลยนะครับผมกับเจ้าทุเรียนโอโซนปลอดสาร แห่งขุนเขาตำบลแห่งขุนเขาอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิเรานะครับผม เป็นทุเรียนโอโซนเรานะครับผมทานแล้วสบายใจหายห่วงปลอดภัยไทยแลนด์เนาะการันตีด้วยปุ๋ยอินทรีย์ JC633 เรามี JP รับรองเรียบร้อยนะครับผมผ่านกระบวนการทุกอย่าง อันนี้ก็สวยๆประมาณนี้นะครับผมลูกใหญ่ๆไซส์โตๆลูกนี้ประมาณกิโลเนี่ยโอ้โหบิ๊กๆเลย ถ้าลูกค้าสั่งจับจองกันไว้เสาร์นี้เจอกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอยุติการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ